โอ้เสียงน้ำน้ำไหลพี่น้องเด้อ พูดนะ อยู่ต่ำๆเลยครับเด้อพูดนะ ลึกนะครับลึกประมาณพี่เด้ พูดนะไม่ใช่น้อยๆนะ ซับเนี่ยถ้าเขามีแกบดำนะพี่น้องมันที่มันสีขาวลักษณะแบบนี้เลยนะครับผมก็ว่านไปอยู่ดอกแต่ว่ามันหน่อย ต้องไป พูดนะ สวัสดีครับสวนไพฑูรย์เกษตรผสมผสานนะพี่น้องเนาะนะครับผม วันนี้นะครับผมกะหลังฝนตก สิพาพี่น้องเฮานะครับ ไปเก็บ หน่อไม้นะครับผม บงหวานพี่น้องเด้อนะครับ บ่ทันได้ย่างเลาะเบิ่งพี่น้องนะครับหลังจากฝนตกมันหมาดนะครับ นี่พี่น้องเด้อ ต้นไม้เขาก็แต่งนะครับเป็นอันที่สวยงามมากนะครับเห็นบ่นี่ บางหันนี่นะครับผม ช่วงนะครับหลังฝนตกผมก็ปลูก นี่ครับผมแล้วที่ไผเบิ่ง ไอ อีลอกนะครับผมอีลอกประมาณจะเกียบร้อย เกียบร้อยหลุมนะครับพี่น้องตัวนี้นะครับ อีหลอกด้วยพี่น้องเด้อนะครับตัวนี้ อีหลอกประมาณเกียบร้อยหลุมนะครับ เห็นบ่น้ำยังหงอยู่นะครับ บักทั่วกับงามเลยพี่น้องเด้อนะครับ นี่ก็เป็นต้นไม้ที่เขาปลูกไว้นะครับก็ใหญ่ พอสมควรแล้วแล้วก็ทยอยลงพวก พืชที่ว่ามันอยู่ใต้ดินนะครับ ก็เป็นต้นอีลอกนะครับแต่ว่าเป็นหัวมานะครับบ่ได้เป็นต้นนะครับเป็นหัว นะครับปีนี้คาดว่าอีกจักหน่อย ถ้า ไอ้ กระเจียวนะครับ มันบออกดอกแล้วผมก็สิกลหัว กลต้นเขามาปลูกนี่เลยนะครับผมน้ำนี่เลยนะครับ นี่ครับ ระวัง ระวังต้นไม้เลยนะครับผมอีหลอกนะครับ ไอ้กระเจียวนะครับกระเจียวเพชรน้ำผึ้งที่ว่าอยู่ในป่าผักหวานผมนะครับเพราะว่ามันก็ หลังจากถ้าเขาบ่ออกดอกออกอย่างเราเขาก็ พอมันแก่แล้วเขาก็ย้ายย้ายเขามานะครับขุด ขุดปลูกในช่วงหน้าฝนนะครับผมตัวนี้ นี่ ด้านฝั่งนั้นก็จะเป็นป่าทั่วแล้วก็จะเป็น กล้วยนะครับผมกล้วยเขาหลายแห้งครับพี่น้อง ก็ได้หลายหลุมนะพี่น้องเด้อ ทั้งกลทั้งปลูกเองนะครับพี่น้อง นี่แล้วก็ มันฝนลงพอดีนะครับมันก็โอเคอยู่นะครับผมน่าจะ อีกจักน้อยอาจจะพอว่าแผ่แว่ขึ้นมาให้เบิ่งนะครับ เพราะมันบ่มีหญ้าแล้วพี่น้องเด้อเพราะว่ามันเป็นป่าแล้วเป็น เป็นต้นไม้ต้นไหลเบิดแล้วนะครับตัวนี้ นี่กะเฮากะมาถึงนะครับ มองที่ที่เฮาที่ขุดนะครับแล้วก็ที่ซับ เมื่อนั้นก็ได้เป็นกระตาพี่น้องเด้อนี่ แต่เขาบ่ได้ถ่ายคลิปให้พี่ให้พี่น้องเขาเบิ่ง นะครับตัวนี้ แต่ว่าปีนี้กะนะครับที่ลง นี่ละ ดอกกระเจียวนะครับเด้อ ให้มัน ถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้มัน ปลูกตลอดแนวนี่เลยนะครับผมฟังใดฟังหนึ่งก่อนนะครับไปเทละน้อย นะครับ ค่อยๆเติมเอานะครับผมเพราะปีนี้ก็เติมต้นไม้หลายนะครับพวกไม้ยืนต้นนะครับ พวกพะยอมพะยุง ยางนา พญาเสือโคร่งนะครับกันเกลานะครับหรือต้นมันป่านะครับ นี่ครับ เป็นบรรยากาศหลังฝนตกนะครับตกหมาดๆนะครับผม ตกเศร้าหมาดๆเลยนะครับตัวนี้ นี่กะว่าถ้าว่างจักน้อยหรือว่ามีเวลานะครับผมผมกะสิ ไปเอาแกบดำจากรถอีแตนหนึ่งนะครับผมอยู่โรงงาน โรงสีเขานะครับ โรงสีเขาใหญ่นะครับห่างจากนี่ประมาณจากสามสิบกิโลพี่น้อง ผมจะเอามากองไว้แล้วผมจะเอามาคือตอนเนี้ยมันมันขาดแกบดำพี่น้องเด้อ ผมใส่ไปรอบนึงตั้งแต่ปลูกที่แรกพุ่นละแต่ว่ารู้สึกว่ามันสิไป ทางเขาเบิดแล้วนะครับตัวนี้ ผมก็เลย มีความคิดว่าสิเอาแกบดำมาจากรถอีแตนหนึ่งครับสิใส่คุ้มมันจาก หลุมละสองเข่งหมดละนะครับกอละสองเข่งแล้วก็สิแต่งกิ่งฟัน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 ลงเลยนะครับตัวนี้ ฟันลงเลยนะครับ มันเป็นปุ๋ยไป ตัวนี้ เป็นตะมีบ่เนาะพี่น้องเนาะ เป็นตะมีให้เบิ่งบ่เนาะ โอ้ คือบ่เนาะโอ้ยมีอยู่ตัวละเพี่พี่น้องห้อยน้ำหุง เดี๋ยวเลาะเบิ่งก่อนพี่น้อง มันเป็นจังไดก็ว่า เพี่ อันใดพอสับทิ้งเขาก็สับเด้อพี่น้องเด้อ เนี่ยมันต้องมีเวลามาสับทิ้งนะครับพวกจังซี่ พวกที่ว่ามันเป็นเนาะตอจังซี่ครับ มีดอิโต้เท่านั้นเท่านั้นแหละครับ เปลี่ยนอัตราเบิดเลยนี่ นี่ครับ สับออกเบิดเลยนะครับ มันเป็นแหนงมันมันหกไปซื้อนะครับ นี่พวกนี้ เสร็จแล้วนะครับโอ้สับออกกับพอนอระบาดที่นี่พี่น้องเนี่ยถ้าถ้าเขามีแกบดำพี่น้องเด้อ ถ้าเรามีแกบดำเยอะๆนะครับนอก็จะ ขาวนะครับเขาคุ้มไว้เลยนะครับเขาเขาแต่งพวกกิ่งพวกนี้ออกเบิ่นบ่พี่น้อง เขาก็เอาแกบดำจากสองเข่งหมดละเบิ่งทรงนะครับจากการคาดการณ์นะครับ จากสองเข่งหรือว่ามากกว่านั้นก็ได้ขึ้นอยู่กับ พี่น้องเขาใส่นะครับผม เนี่ยมันเขาต้องสับออกพี่น้อง เสียมคมๆจากหน่อยครับพี่น้องเดี๋ยวผมจะได้เฮ็ดเสียมพิเศษมาตั้งหากอยู่พี่น้องเด้ออันนี้มันรู้สึกว่ามันบ่ปานใดอ่ะ สับเนี่ยมันรู้สึกว่ามันโผล่มาหลายแล้วเด้นี่ เห็นบ่พี่น้อง เนี่ยโอ้เสียงน้ำน้ำไหลพี่น้องเด้อ พูดนะ อยู่ต่ำๆเลยครับเด้อพูดนะ ลึกนะครับลึกประมาณพี่เด้ พูดนะไม่ใช่น้อยๆนะ ซับเนี่ยถ้าเขามีแกบดำนะพี่น้องมันที่มันสีขาวลักษณะแบบนี้เลยนะครับผมก็ว่านไปอยู่ดอกแต่ว่ามันหน่อย ต้องไปเอามาใหม่นะครับไปเอามาอีก นี่ครับ ไม่ธรรมดาเด้พี่น้องเด้อ เดี๋ยว เอาไปเรื่อยๆเฮ็ดไปเรื่อยพี่น้องเด้อสำหรับการเกษตร ใจห่อนว่าได้ บางครั้งก็ต้องใช้เวลา ในจักหน่อย มันหลายอย่างเนาะ แม่ นี่ครับ คักๆนะครับ นี่ครับตัวนี้ก็มีพี่น้องเด้อนะครับ พูดนะครับในใน เห็นบ่ แต่ว่าคือนอหน่อยแต่ ลองเบิ่งนอพะเยาะทำนี่แหละ มันจะเป็นเช่นไรนะครับ โอ้ นี่ครับ หากเขาสับเหลี่ยมบ่ดีมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ โอ้มันขึ้นบ่แม่นน้อยๆตัวตัวนี้พี่น้องเบิ่ง พูดนะ มันลากออกเถอะเหิงนี่ มันลากออกเถอะเหิงนี่แหม โอ้โหอ่อนคัก ตื่นเด้อนี่พูดนะ พี่น้อง มีขักก็เห็ดปวกพี่น้องเบิ่ง ผู้ยุพี่ยิอยู่ แม่นเบิดเด้อนี่ มีมีแต่บักใหญ่ๆเลยพี่น้องเลย ต้องระมัดระวังนะครับ มันจะพอได้นออ่อนมัน มันต้องเบิ่งเหลี่ยมให้มันถือพี่น้อง อืม อืม ยากในจักหน่อยครับพี่น้องเพื่อ หน่อขาวงาม แต่มีแกบมาเสื่อมอีกจักน้อยนะครับสวยเลยนะครับ สับแล้วก็ทมไว้ ก็เป็นอีกหนึ่งหนอนะครับ ปุ่นนะ ไปไปท่อพี่น้อง นี่เขาก็ถมไว้ มีบ่ทางนี่ อืมเบิ่ง นอนี่นะ แต่ว่าหมดแดงระวังหมดแดงจักหน่อยครับ งามพี่น้อง เรื่องกันสลายอยู่พี่น้อง ตัวที่สับเบิดปลานี่มันเป็นกระตาพี่น้องเด้อ เอาทำใดทำหนึ่งก็เอาเลยมื้อนี้ เออ หมดแดงกับพองพี่น้องเอ้ย ปื้อขาวงามคัก พี่น้องมาเบิ่งทางนี้พี่น้องเด้อ ไผ่อันนี้บ่ทันกินจักเที่ยอยู่พี่น้องอยู่นี่นะอันเหลืองๆนี่นะ จักเป็นรสชาติจังไดบุ บ่ทันได้แต่งอยู่พี่น้องเด้ออันนี้ก็ได้ ไอ้เนี่ย มันต้องแต่งออกนะครับ ต้นนี่แหละ เพีย ตลอดแนวไปพุ่นนะครับผม นี่จะเป็นสักทองนะครับมันต้องมาแต่งกิ่งพี่น้องเด้อแต่ผมก็แต่งอยู่ แต่งแล้วก็ได้ฟื้นย้อนอยู่นะครับเด้อนี่ นะครับเป็นสักทองนะครับพี่น้อง มันนะครับเห็นบ่ พี่น้องได้ยินเสียงน้ำน้ำผมบ่ครับน้ำบ่ทันเซาไหลเลย ปื๊ดเสียงน้ำแห้งคัก นี่ครับมะกอนี่พี่น้องโอ้ มีอยู่นี่มีอยู่ น่าจะออกทั้งตลอดเลยนะครับผม ตัวนี้ เพียสี่นอ ห้านอแม่มสักลากอยู่ ขาดแตะบะ ไอ้นั่นไหม นั่นละเกียบดำพี่น้อง เพีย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  อืมกำลังสักลากอยู่ เพียพี่น้อง หนึ่งสองสามหลายคนถามกิ่งพันธุ์น้ำผมอยู่นะพี่น้องนะแต่ผมบ่มีเวลาเฮ็ดให้นะครับ กิ่งพันธุ์บ่ต้องเฮ็ดดอกครับขุดเอาเหงามันหล่นเหงาอันใด พอดีๆนะ บ่แก่บ่อ่อนจนเกินไปนะครับขุดเอาหลด ผมบ่มีเวลา ทั้งเห็ดมันน้ำนะครับพี่น้องมันก็หลายๆเห็ดเกษตรผสมผสานไปน้ำ เพียแม่ม <laughs> มัน พี่น้อง จำนี่ก็ ผมที่ขาย ประมาณโลห้าสิบบาทพุ่นนี่พี่น้องเด้อเนาะนี่ ไอ้แบบถือเลยนี่ห้าสิบบาทนี่ เนี่ยมันโพนิดเดียวนะครับเนี่ยว่างั้นมันสิโพนิดเดียว พี่น้องสังเกตได้นะครับเด้อ ถ้ามีแกบดำนะครับหน่อใหญ่นะพี่น้องไม่ธรรมดานะเนี่ย ซับได้เบิดแล้วครับ อันนี้แค่ซับที่ผมซับมานี่บ่ทันได้พอสิบกอนะครับแต่ว่า ในสวนผมมีเป็นร้อยนะครับ ถ้าซับเบิดปีน่ะเป็นเงินเท่าหน่อยบาทนะครับ บ่รวมกับที่เขาที่เฮ็ดกิ่งขายนะครับเด้อ แต่ว่าเดี๋ยวกิ่งขายใจเย็นๆจักหน่อยนะพี่น้องนะ เอฟ ซี ทุกคน ผมบ่ค่อยมีเวลา มันช่วงนี้ก็หนาให้หนานาเนาะ พี่พี่น้องมีแต่เงางามๆเลย อืมนั่น เอาแบบง่ายๆนะครับ สับมันมันถือแทงออกโค้งออกข้างนะครับเขาเบิ่งเหลี่ยมเอา เนี่ยโค้งออกข้างคือกันนะครับเอาเบิดรวด นะครับ อันนี้บ่ใหญ่หรอกครับแต่ว่าต้องสับออกขั้น ขั้นนั้นเป็นตัว เนี่ย มันบ่ใหญ่ดอก คือเพกนะพี่น้อง สับดักข้างใน พี่น้อง น้องขาวงามดีอยู่พี่น้อง มันก็หลายนะพี่น้องเนาะเนี่ย โอ้ย ฮ้อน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  เดี๋ยว ทวนทางพี่ก็หลายนะครับ พี่ทางพี่ยังน้ำขังดีครับพี่ ไม่ทางนี้พี่น้อง ผมนี่ซับเบิดบ่ล่ะ มื้อนี้ หลายอีหลี พี่ พี่น้อง ขึ้นบ่เนี่ย ข้างในอีกนะครับอีกเยอะเลย ตาย ฮ้อนแล้ว เดี๋ยวไปที่น้องบัดนี้ก็อันนั้น เอาไว้ทำนี่ก่อนนะพี่น้องเด้อนะครับเดี๋ยวผม เอาจักรตาหนึ่งก่อนนะครับทายพอได้พี่น้องเขาเบิ่งน้ำเล็กๆน้อยๆนะครับ มันหลายนะครับ โอเคพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับ